กลุ่มวงเงินถึงช่วงโดยการอะไรวะ
สวัสดีค่ะ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชนะคะพี่ๆวันนี้นะคะมาดูวิธีการขุดบ่อดินนะคะ ขนาด2 คูณ 3 เมตรลึก 50 เซนนะคะ เกษตรกรท่านใดนะคะที่ว่าสนใจนะคะ แล้วก็อยากขุดบ่อนะ เข้ามาดูวิธีการได้นะคะ เดี๋ยวทางซินจะทำคลิปนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ละเอียดออกมานะคะ ว่ามันทำวิธีการยังไง แต่ว่าตอนนี้ทำการไลฟ์สดให้ดูก่อนนะ นี่ค่ะ ตอนนี้พี่ๆก็ทำการขุดนะคะ ใช้นะคะขุดลงไปนะคะ มีการตั้งในส่วนของเสาแล้วก็ทำระดับไว้นะคะ ว่าต้องการ คันเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ต้องการความลึกเท่าไหร่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำการขุดบ่อนะคะ ขุดบ่อดินเพื่อที่จะวางในส่วนของแผ่นพลาสติกนะคะ
เออนี่หนูต้องหาทาง
ตายยังไม่
พี่หนูฝากเบา เสียงเพลงหน่อยได้
There once was a ship that put to sea, and the name of the ship was the Billy o' Tea.
ไหม เดี๋ยว
The wind
นี่มาหลังนี้ยังตาไปนู้น
ได้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์นะคะ นี่ค่ะ กระบวนการนะคะ กระบวนการขุดนะคะ เราก็จะเริ่มจากการวางการกำหนดพื้นที่ก่อนนะคะ เลือกพื้นที่ให้เหมาะสมนะคะ ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่ทึบเกินไปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของร่มไม้นะคะ ซึ่ง
ไม่ไหว
สามารถพรางแสงให้กับน้องปลาเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเลี้ยงปลาอะไรทั้งปลาดุกหรือว่าปลาหมอนะคะ ก็ แนะนำแบบนี้นะ แล้วก็ดูว่าใกล้กับแหล่งน้ำนะคะนี่ค่ะ พี่ๆเขาจะทำการ วางแนวนะคะ แล้วก็พิกัดตำแหน่งนะคะของบ่อนะคะ แล้วก็เริ่
ศูนย์พีเคด้วยนะ
มนะคะ
ปีหน้าย้ายไปศูนย์แล้ว
เริ่มนะคะ เริ่มขุดแล้วนะคะ
จะได้มีเพื่อน
นี่ค่ะ ตอนนี้พี่ๆเขาขุดมาได้สักประมาณเกือบเกือบชั่วโมงแล้วนะคะ ทีมงาน Adventure ของเรานะคะ ทีมงานบ่อดินนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีทางพี่สำนักงานประมงจังหวัดด้วยนะคะ พี่สำนักงานประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ พี่เคนะคะ สวัสดีค่ะพี่เคค่ะ แล้วก็พี่ชาติค่ะพี่ชาติคะหลบหลบหลบนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ทีมงานของจังหวัดนะคะ
ใช่
แล้วก็มีทางพี่ประมงอำเภอนะคะพี่พานะคะนี่ค่ะพี่พานะคะ ซึ่งเข้ามาคุมงานเองเลยนะคะ ถึงพื้นที่เลยนะคะ เดี๋ยวต้องแจ้งทางพี่อุ่มนิดนึงนะคะ พี่อุ่มคะอย่าลืมข้าวพวกเราด้วยนะคะ พวกเราไม่ได้เอาข้าวมานะคะข้าวเที่ยงเดี๋ยวต้องให้พี่อุ่ม <laughs> ช่วยดูแลเลยนะคะ
มองซ้ายอยู่ไหนรถอะเทียบเลย
พวกเราไม่มีตังค์
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ พี่เคนนะคะใช้นี่ค่ะวิธีการทำนะคะ
เงินเดือนเรายังไม่ออก
แล้วก็จะมีข้างๆนะคะ มีพี่วีนะคะ พี่วีก็จะแซะในส่วนของข้างๆ เพื่อที่จะทำคันนะคะ แต่งคันให้สวยนะคะ ซึ่งอันนี้มีความสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าว่าเป็นบ่อนะคะที่เราจะมีระบบวางระบบท่อน้ำด้วย ก็ต้องมีการทำ slope นะคะ ใช้ตัวบานน้ำในการทำนะคะ แต่รอบนี้เราทำเป็นบ่อพลาสติกนะคะ เพื่อวางลงไปโดยที่เราไม่ต้องมีระบบวางท่อน้ำนะคะ เราก็เลยสามารถขุดได้ง่าย ๆ แบบนี้ แต่ถ้าเกษตรกรท่านใดข้างบ้านมีพื้นที่ และมีงบประมาณแนะนำนะคะ แนะนำให้ทำแบบมีระบบท่อน้ำเปิด ระบบน้ำออกนะคะ หรือว่าตัวท่อน้ำทิ้งนะคะ ก็จะทำการวาง slope ของบ่อนะคะ ให้มันเอียงแล้วก็รวบรวมมามุมใดมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะโอ้ยขอบพระคุณมากเลย4-5ท่านที่เข้ามาดูนะคะ ตอนนี้พี่ๆทีมงานของเรานะคะ ก็ดำเนินการในการขุดบ่ออยู่นะคะ เกษตรกรท่านใดพี่ๆท่านใดนะ ที่ว่าสนใจเรื่องการขุดบ่อและอยากขุดบ่อเองง่าย ๆที่บ้านนะคะ แนะนำเลยค่ะ เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวซินจะทำคลิปนะคะ คลิปที่จะสรุปให้ดูอีกรอบนึงว่า วิธีการกระบวนการเป็นยังไงนะคะ ก็ขุดบ่อลึก 2 เมตรคูณ 3 เมตรนะคะ แล้วก็ ลึกประมาณ 1 เมตร หรือว่า 50 เซนนะคะ นี่ค่ะ พี่เล็กของเรานะคะ นี่ค่ะ เตรียมถักเตรียมปรับระดับแล้วนะคะ พี่เคพี่วีค่ะ แล้วก็พี่กิ่งนะคะนี่ค่ะพี่ชาตินะคะ ทีมงานโอ้วันนี้มีคนมาดูเยอะเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แสดงว่าคลิปนี้มีความสนใจเกษตรกรให้ความสนใจเรื่องการทำบ่อนะคะ อยากให้ลองดูนะคะพื้นที่บ่อของคุณป้านี่นะคะ พื้นที่ ไม่มีพื้นที่เพียงแค่เล็กน้อยค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ เกษตรกรท่านใดที่สนใจแล้วอยากจะเลี้ยงปลานะคะ ข้างบ้านก็สามารถทำบ่อแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งก็จะมีส่วนของต้นทุนในส่วนของตัวผ้าพลาสติกนะคะ แต่ว่ากระบวนการที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำก็ต้องใช้เป็นตัวไดโวในการดูดน้ำนะคะ สวัสดีค่ะพี่ธนกฤษนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีเลยค่ะ ที่เข้ามาดูนะคะ นี่ค่ะ
ก็มาดูหนังสิ้นไหม
ไม่ได้เห็นหน้าน้องซินเลยค่ะ เห็นหน้าพี่ๆอย่างเดียวเลยค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ เกษตรกรหรือพี่ๆท่านใดสนใจที่อยากจะทำบ่อแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาดูวิธีการได้นะคะ เดี๋ยวทางศูนย์ก็จะมีคลิปที่จะ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ บ่อขนาด 2 เมตรคูณ 3 เมตร แล้วก็ลึกประมาณ 50 เซนนะคะ นี่ค่ะ พี่ๆเขาเริ่มปรั
อ๋อนี่ว่าชาร์จแสดงละ
บแนวนะคะ ปรับแนวพื้นบ่อแล้วนะคะ ปรับพื้นบ่อนะคะ
มันเดียวไหมพี่
ฮะ
เควัดดูดิมัน ผมปักหลักเองไหมนี่
นี่ค่ะ
สายกับผมมองก็ว่ามันนั่นน่ะ
มันไม่มีตัวลูกน้ำเลย
ไม่ได้นะพี่
ฮะเอียงอ่ะ
ไม่เอียง มันไม่เท่ากัน
เอียงแต่ต้นแล้ว
สวัสดีค่ะพี่สำนึกนะคะแล้วก็พี่ธนกฤษนะคะสวัสดีค่ะ
2 เมตร
ไม่แต่งไม่แต่งสั้น
ตอนนี้เรากำลังขุดบ่อนะคะ2เมตรคูณ3เมตรลึกประมาณ50เซนนะคะเพื่อที่จะปูผ้าพลาสติกนะคะแล้วก็เลี้ยงปลานะคะ
พายางน่าไม่น่าพอแล้วพายาง
ตอนนี้กำลังวัดนะคะ
นี่2 เมตร
อะไรพายางมันกลัวไม่พอนี่พายาง
รู้ก็สูงเลย ฮะ
พายาง พอไหม
ตามไม่รู้ป่ะ
พี่พาคะถอยนะคะหนูตั้งกล้องข้างหลังไว้ค่ะ
2 เมตร
50 50 50 50 100นี่
2 เมตร2 เมตร
50 50 100นี่
100 3 เมตร
100นี่ก็บวก
เรื่อยได้
เรือนะ
มาตามไม่รู้
เรือ36,000นี่
นี่ค่ะ บ่อขนาด2เมตรคูณ3เมตรนี่เลี้ยงปลาอะไรได้มั้งคะพี่เคคะ
ปลาดุกครับ
เลี้ยงปลาดุกแล้วปลาอะไรได้อีกคะ
ปลา
ปลาหมอใช่ไหมคะนี่ค่ะอ๋อทางประมงอำเภอรบกวนมาให้ข้อมูลหน่อยค่ะนี่ค่ะเราใช้แรงงานประมงอำเภอเลยนะคะมาให้ข้อมูลกับเกษตรกรในพื้นที่นะคะ มาค่ะ พูดได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับบ่อเป็นบ่อพลาสติกนะคะ ที่เราจะทำก็ขนาด2x3 อันนี้เป็นแล้วก็ลึก50 เซนนี่เหมาะสำหรับเลี้ยงปลาหมอปลาดุกนะคะ ถ้าเป็นปลานิลปลาตะเพียนอันนี้ ไม่เหมาะนะคะ เพราะพวกนี้ต้องใช้น้ำเยอะนะคะ
อัตราการปล่อยเท่าไหร่คะพี่พา
ค่ะ อัตราการปล่อยได้ถึง 80 ตอนถึง 100 ตัวต่อตารางเมตรนะคะ
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ
กระบวนการหลังจากที่ว่าขุดบ่อเสร็จแล้วต้องมีทำยังไงบ้างคะพี่พา
ขุดบ่อเสร็จเดี๋ยวเราก็จะปูผ้าแล้วก็เราก็จะเปิดน้ำใส่ทีนี้เป็นน้ำประปาเพื่อป้องกันไม่รู้มีคลอรีนหรือเปล่าหรือกลิ่นพลาสติกนะคะก็จะทิ้งไว้อย่างน้อย3
ทิ้งไว้ต้องทิ้งไว้
วันนะคะ แล้วค่อยลงปล่อยปลา ทีนี้ก่อนปล่อยปลาเราก็จะเป็นปล่อยปลาดุก
อ่า
พอปล่อยปลาเสร็จเนี่ยเราวันนี้ถ้าเราปล่อยเราจะไม่ต้องให้อาหารนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวลูกผำหรือไข่น้ำนะคะ ไว้ให้ปลาก่อนที่เราจะให้อาหารในวันพรุ่งนี้นะคะ
ได้ แล้วนี่มีทางพี่สำนึกถามมาว่ากี่วันถึงจะเปลี่ยนน้ำ ต่อครั้งคะ
อ๋อ ต้องดูก่อนดูสีน้ำนะคะ ดูสีน้ำก่อน ถ้าในกรณีลูกปลาที่ยังเล็กเนี่ยค่ะ ลูกปลายังเล็กก็อาจจะไว้ได้เกือบเดือนเลยนะคะ ทีนี้กี่วันอ่ะ มันขึ้นอยู่กับการจัดการของแต่ละคนนะคะ
อาหารที่ให้นะคะ
ถ้ามี อาหารถ้าเราให้อาหารมากเกินไปอาหารเหลือเนี่ยน้ำมันก็จะเน่าเร็ว สังเกตน้ำที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ปกตินะคะ ถ้าน้ำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอ่ะน้ำจะต้องเป็นสีเขียวก่อน ถ้าเป็นสีเขียวแล้วค่อยเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ส่วนใหญ่ของเราอ่ะ จะเป็นสีน้ำตาลไปเลย เพราะว่าอาหารเหลือ
อ่า
เยอะซึ่งเราดูไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะช่วยในการแก้ปัญหา
ได้ค่ะ
การเลี้ยงนะคะเราจะสามารถใช้จุลินทรีย์เช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักชีวภาพพวกนี้นะคะใช้ในการบำบัดน้ำได้ด้วยนะคะอีกอย่างก็จะใส่พวก แหนแดงแหนเป็ด นะคะอันนี้ก็แหนแดงนอกจากปลาจะกินได้นะคะยังช่วยในการบำบัดน้ำเสียนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณวิภามากๆเลยค่ะคอนเทนต์แบบนี้พี่ๆน่าจะชอบนะคะเพราะว่ามีคนเข้ามาดูเยอะเยอะกว่าทุกๆครั้งเลยนะคะก็ที่พี่สำนึกถามว่ากี่วันถึงจะเปลี่ยนน้ำทีใช่ไหมคะหนึ่งดูจากปริมาณความหนาแน่นของตัวปลาที่เราใส่ไปด้วยนะคะแล้วก็ดูจากสีน้ำดูจากคุณภาพน้ำเบื้องต้นนะคะว่าสีน้ำขุ่นไหมเหม็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ การให้อาหารแล้วก็ดูช่วงอากาศหรือว่าฟ้าฝนด้วยค่ะ
จำได้ อ๋อพอดีอยู่เดี๋ยวพอดีอยู่ใกล้น้องซินไง
ว่า ถ้าอากาศ ถ้าฝนครึ้มนะคะเราให้อาหารเยอะนะคะของเสียในบ่อก็จะเยอะนะคะการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อแบบนี้นะคะก็จะใช้ไดโวในการดูดนะคะหรือบางครั้งก็ใช้เป็นสายยางในช่วยในการดูดตะกอน
พาเขาไปกินโอ๊ตอาจจะซื้อสั่งข้าวกล่องมาแล้วก็มากินที่นี่ครับไม่น่าจะขึ้นไปไม่น่าจะเคลื่อนที่ได้เพราะว่า
ออกนะคะเพราะว่าทาง บ่อนี้นะคะของเราไม่ได้
เดี๋ยวเข้าไป
วางระบบท่อที่จะนำน้ำออกนะคะแต่ถ้าว่า
มีอยู่
ฟาร์มหรือบ้านเกษตรกรท่านใดที่อยากที่จะ
มีอยู่พันเดียวโอนมาก่อนได้ไหม ตังค์ไม่มี
มีในส่วนของท่อหรือทางน้ำออกนะคะก็มีงบประมาณที่ว่าจะทำนะคะก็สามารถวางท่อได้ซึ่งมันจะสามารถ
ได้
ถ่ายน้ำออกได้ง่ายแล้วก็เราก็ทำการวาง slope นะคะวาง slope หรือทำให้บ่อเอียงเพื่อที่จะรวบรวมน้ำมายังจุดใดจุดหนึ่ง
ยืมก่อนยืมก่อนพัน
ตรงท่อทางน้ำออกนะคะเหมือนเวลาที่เราทำห้องน้ำบ้านเรานั่นแหละค่ะพื้นห้องน้ำก็ต้องมีการ
ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
slope เอียงมานะคะเพื่อที่จะ
น้องชาติยิ้มเลย
รวบรวมน้ำนะคะเหมือนกันเลยนะคะ
แล้วก็ว่างเลยบอกว่ายิ้มก่อน
พี่ๆท่านใดมีคำถามสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะยินดีเลยค่ะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยว ตอนที่สำเร็จก็หรือใกล้ๆจะเสร็จหรือขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวจะถ่ายทอดให้ดูอีกนะคะยินดีค่ะแล้วทางศูนย์ก็จะมีคลิปวิดีโอที่จะ รวบรวมให้ด้วยนะคะว่ากระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นถ้าอยากที่จะทำบ่อข้างบ้านนะคะพื้นที่2เมตรคูณ3เมตรนะคะแล้วก็บ่อลึก50 เซนนะคะจะมีต้นทุนนะคะแล้วก็ทำยังไงได้บ้างใช้แรงงานคนในบ้านได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่มีคนในบ้านก็จ้างคนในหมู่บ้านเอานะคะ
ลำบาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ